E-FARM LAMPHUN ตอนบ่ายหลังคริสต์มาสนะครับ วันนี้พาแม่เฒ่ามา นี่นั่งถ่ายย้อนแสง แม่เฒ่า <laughs> พาแม่เฒ่ามาช่วยเก็บขี้ไส้เดือน หรือว่าเก็บมูลไส้เดือนนะครับ ที่ E-FARM LAMPHUN เราเลี้ยงไว้นี่ฮะ นี่ชั้นบนด้วย เอ้ยฟาร์มเล็กๆของเรานะครับ ฟาร์มไส้เดือนนะฮะวันนี้เราจะมาเก็บมูลไส้เดือนเพื่อที่จะให้ลูกค้า นี่คือไส้เดือนที่เราเลี้ยงไว้นะครับ เราก็จะมาเก็บมูลไส้เดือนกัน นี่ก่อนอื่นเราก็ตะกุยตะกุย นี่ฮะ เห็นตัวไส้เดือนไหมฮะนี่ตะกุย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  นี่ แล้วเราก็จะใส่นี่ นี่เรายังไม่มีเครื่องร่อน เพราะว่าเราทำเล็กๆ เราก็ต้องใช้เครื่องร่อนแบบง่ายๆ ก็ได้นะฮะ ลูกค้าเราก็พอใจ เพราะว่าได้มูลไส้เดือนเป็นเม็ดๆ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเราจะได้มูลไส้เดือนแบบนี้เป็นเม็ดๆ สวยงามนี่และนี่ก็คือมูลไส้เดือนที่เราร่อน เป็นที่เรียบร้อยจากฟาร์มไส้เดือนเล็กๆของเรา แม่เฒ่ามาช่วย นี่เราได้มูลไส้เดือนใส่ถุง 5 กิโล 100 บาท เตรียมส่งให้กับลูกค้าของ E-FARM LAMPHUN แม่เฒ่าก็นั่งเป็นกำลังใจไป มูลไส้เดือนของ E-FARM LAMPHUN โลละ 20 บาท ไม่รวมค่าส่งนะครับ ใครสนใจทักทายมาหรือว่าจะเอาชุดเลี้ยงทดลองเลี้ยงนะครับไส้เดือนพันธุ์ AF จาก E-FARM ไปเลี้ยงก็ได้นะจ๊ะ ติดต่อแล้วสอบถามมาได้จ้า E-FARM LAMPHUN